วันนี้นะครับเราจะอยู่กับสูตรสองตัวบนนะครับ ให้วันนี้วันที่อะไหรสิบเนาะนะครับวันให้เมื่อวันที่สิบนะครับ มีเลขลับมาให้หนึ่งตัวนะครับวันนี้จะเอาเลขลับออกมาแจกหนึ่งตัวนะครับ วันนี้มีเลขลับมาให้นะครับ ตอนนี้คนดูอยู่ที่หกร้อยยี่สิบห้าท่านนะครับตอนนี้ยอดแชร์อยู่แค่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแชร์ผมแชร์ผมจะให้เลขลับหนึ่งตัวเอาไปซื้อลอตเตอรี่กันไว้ นะครับไม่ได้ขี้โม้นะครับเลขลับงวดที่แล้วเข้าสองตัวทั้งบนทั้งล่าง เลขลับงวดที่แล้วเข้าสองตัวทั้งบนทั้งล่างเนาะผมให้แค่สี่หางเท่านั้นแต่รอบนี้ผมเอามาแจกก่อนผมจะเอามาแจกก่อนหนึ่งตัว เนาะผมจะเอามาแจกก่อนหนึ่งตัวแล้วไปหาลอตเตอรี่กันไว้นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เท่านั้นนะครับสามร้อยแชร์ผมให้เลยหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเราจะให้สูตรกันก่อนแล้วค่อยไปเอาเลขลับโอเคไหมนะครับ บอกเลยว่าสูตรตัวนี้นะครับมีชนกับเลขลับหนึ่งตัวด้วยนะครับ ไม่แน่นะครับผมบอกเลยอาจจะมาอีกนะครับเพราะว่าสูตรนี้นะครับเข้าทุกงวดนะครับรอบนี้มาแบบแปลกนะครับ รอบนี้มาแบบแปลกมากเลยนะครับ ผมก็หน่อยอยู่นะครับเนาะ ตัวแรกนะครับที่ผมจะให้นะครับสำหรับสูตรสองตัวบนนะครับเนาะสำหรับสูตรสองตัวบนนะครับ ชุดนี้ไปหาลอตเตอรี่ไปเลยนะนะครับ ตัวแรกนะครับ ศูนย์ศูนย์นะครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับเนาะบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ผมอธิบายนิดนึงนะครับเนาะสูตรนี้เป็นสูตรสองตัวบนนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรสองตัวบนแต่ว่านะครับ แต่ว่านะครับมีมาโผล่ให้เห็นนะครับ เนาะมีมาโผล่ให้เห็นทั้งบนทั้งล่างตลอดเลยนะครับ <coughs> สวัสดีครับคุณลอล่านะครับสวัสดีครับคุณพัชรินนะครับเนาะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาทักทายนะครับผม เอ้าเขียน <laughs> อาผิดนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับข้างมาแปลกนะครับงวดนี้แต่มาแปลกไม่เท่าไหร่นะครับเนาะดันไปชนกับสูตร ดันไปชนกับเลขลับด้วยนะครับก็ไม่ได้เป็นไรมากนะครับก็มีมีมาให้เห็นแน่นอนงวดนี้ นะครับ หนึ่งห้าศูนย์เป็นเลขที่สถิติออกบ่อยมากนะครับนะครับเลขสองนะครับมีมากที่สุดเท่าที่เคยออกมาก็คือวันศุกร์นะครับ สถิติวันหวยออกวันศุกร์นะครับเนาะเลขออกเยอะมากที่สุดคือเลขสองนะครับ ครับตัวต่อไปนะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับ นอยแตกกระจายเลยอาจารย์มาให้นะครับเนาะ ตอนนี้ยอดแชร์ถึงแล้วนะครับเนาะยอดแชร์ถึงแล้วเดี๋ยวผมจะให้เรียกรับเลยนะครับเพราะว่าไม่อยากเสียเวลามากมายนะครับเนาะเดี๋ยวทุกท่านจะไม่ได้นอนนะครับ วันนี้นะครับเนาะอ่ะใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มเดี๋ยว หนึ่งพันสี่ร้อย ท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับเนาะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์วันนี้นะครับมีตัวเลขมาให้นะครับงวดที่แล้ว เนี่ยทุกท่านนะครับอ่านดูนี่ก่อนนะครับเนาะ เลขนี้นะครับคือเลขวิ่งล่างนะครับ เนาะ เลขนี้คือเลขวิ่งล่างนะครับผมให้เน้นที่ศูนย์แต่ถ้า เป็นหลักหน่วยผมให้เน้นที่แปด โอเคไหมนะครับ ไม่แน่นะครับเนาะสามารถจับคู่กันได้หมดเลยแต่ผมให้เน้นแค่สองแปดตัวเดียวนะครับ ผมให้เน้นแค่สองแปดตัวเดียวนะครับ ของรอบที่เดียวที่ผมให้นะครับเนาะ เลขนี้คือเลขดังมากเลยนะผมบอกเลยนะครับรีบไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับเนาะ รีบไปหาลอตเตอรี่ไว้นะครับทุกท่านนะครับ เลขนี้คือเลขดังนะครับ ค่อนข้างดังอยู่พอสมควรนะครับเนาะอาจจะมีอั้นในเร็วๆนี้นะครับ เลขลับนะ อันนี้ บอกแล้วนะครับนะว่าเลขลับอันนี้หนึ่งตัวนะครับผมเอามาให้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเน้นหลักสิบให้เน้นที่ศูนย์เนาะแล้วก็หลักหน่วยเน้นที่แปดนะครับ แต่สามตัวนี้ก็มีโอกาสมานะครับแต่ว่าผมให้เน้นที่ศูนย์เป็นหลักนะครับ เนาะผมให้เน้นที่ศูนย์เป็นหลักนะครับ สำหรับหลักสิบหลักสิบนะนะครับไม่แน่อาจจะมานี่ก็ได้นะครับอาจจะมาสองก็ได้นะครับเพราะว่าสถิติวันศุกร์เนี่ย คือออกสองบ่อยมากนะครับ นะครับเนาะจำไว้นะครับทุกท่านผมเรียนแบบนี้ หนึ่งพันหกร้อย ท่านหกร้อย ท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับให้เป็นหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับเพราะว่าเป็นเลขลับนะอันนี้นะครับ ผมไม่อยากพูดดังนะครับไม่ค่อยอยากบอกนะครับว่าเป็นเลขลับเนาะเดี๋ยวมันจะอั้นอีกนะครับ แต่ว่าอันเลขอันเนี้ยมันดันไปตรงกับตัวเลขดังไงนะครับ ตัวนี้มันไปตรงกับเลขดังนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนเลยนะครับ อ่าสำหรับชุดบนนะครับเนาะตัวที่ผมให้เน้นนะครับเนาะอันนี้นะครับมีชุดตรงอยู่ครับ ถ้าสมมติว่านะครับถ้าสมมติว่านะครับเรามาเทียบนะครับ เรามาเทียบกับตัวนี้นะครับหลักสิบนะครับเนาะ ถ้าเกิดว่ามีหลุดมาบนนะครับถ้าเกิดว่านะถ้าเกิดว่ามีหลุดมาบนนะครับตัวที่จะชนนะครับคือตัวที่มีศูนย์แล้วก็มีสองนะครับ แต่จะให้เน้นไปที่ศูนย์สองเป็นหลักเลยนะครับ ส่วนนี้ก็คือจะให้เน้นไปที่ศูนย์สองเป็นหลักเลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับทุกท่านนะครับ ไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับเนาะผมจะเขียนให้นะครับ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มคอมเมนต์มาเลยนะครับเนาะใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เข้ากลุ่มนะครับ โอ้มีแต่คนทักมาเต็มเลยนะครับเนาะว่าไลฟ์หายไปไหนนะครับมันหลุดนะครับทุกท่านนะครับมันหลุดนะครับ ไลฟ์หลุดนะครับ เลขครบรอบกองสลากครับจานใช่นะครับผมบอกเลยว่าไปหาไว้มันคือเลขดังมันดันไปตรงกับไอ้ เลขครบรอบกองสลากอะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไปหาไว้เลยนะครับเนาะ ค่อนข้างที่จะ หายากนะครับ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับอ่าผมดูในอ่าที่ขายลอตเตอรี่นะครับเขาจำกัดแล้วนะนะครับเขาจำกัดเลขตัวนี้แล้วนะครับว่าให้ซื้อได้แค่ไม่เกินคนละห้าใบนะครับเขาให้ซื้อได้แค่ไม่เกินครับเนาะหลังจากอันนี้นะครับใครที่รอดาวีดาวโจนนะครับเนาะใครที่รอดาวีดาวโจนนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมจะได้รู้เนาะว่ามีคนอยากได้ดาวีดาวโจนไหมนะครับถ้ามีคนอยากได้เนาะก็คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากได้ดาวีมีแค่ดาวีเนาะวันนี้นะครับอ่าใครอยากได้ดาวีคอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะเพราะว่าถ้าไม่มีคนอยากได้ผมก็จะไม่เขียนให้นะครับถ้าไม่มีคนอยากได้ผมก็จะไม่เขียนให้นะครับเนาะ อ่ะตัวที่ผมให้เน้นนะครับ ไปหาไว้เลยนะนะครับผมบอกเลย ไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ ใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมหน่อยนะครับ